โอ้ทำมาขนาดนี้นะคะ มันก็อยู่ในเส้นเลือดเนาะแต่ว่าการต่อไม่ต่อเดี๋ยวก็โปรดติดตาม แต่ว่าการเตรียมงานของเราก็ทำไว้แล้ว
แม่อยาก แล้วแม่จะทำมิสอีกกี่ปีได้สิทธิ์อีกกี่ปี
ก็เดี๋ยวถ้าเห็นก็แปลว่าทำไปเรื่อยๆเออ
แปลว่าตอนนี้ยังไม่ชัวร์เหรอ
อะไรนะคะ
ตอนนี้ยังไม่ชัวร์เหรอแม่
ก็ตอนนี้จริงๆถามว่าชัวร์หรือไม่ชัวร์ก็คงพูดไม่ได้ เพราะว่ามันก็อยู่ในเรื่องของการหารือกันเจรจาคุยกันค่ะ
มันสภาพ ตอนนี้มวลบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้างสำหรับการ
บรรยากาศ
ไปต่อของเรา
จริงๆการไปต่อของเราก็มีคนถามว่าจะต่อไม่ต่อเราก็ไม่รู้ต่อไม่ต่อเราตอบไม่ได้แต่ที่แน่ๆได้มีการพูดคุยเเรื่องของการวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วเพราะไม่งั้นมันไม่ทันหรอกค่ะ
แปลว่าแม่อยากต่อ
อะไรนะคะ
แม่อยากต่อ
โอ้ทำมาขนาดนี้นะคะมันก็อยู่ในเส้นเลือดเนาะแต่ว่าการต่อไม่ต่อเดี๋ยวก็โปรดติดตามแต่ว่าการเตรียมงานของเราก็ทำไว้แล้ว
แม่อยากต่อกี่ปีแม่บอกไปเลย
อะไรคะก็ต่อจนแก่งักตายลูกทำต่ออะไรเงี้ย ค่ะ
เอาเท่าที่ไหวเนาะแม่เนาะ
เอาเท่าที่ไหวค่ะ
แล้วโอปอเป็นไงบ้างกระแสที่แม่เช็คมาตอนล่าสุด
โอปอ ตอนนี้โอปอเขาก็กระแสดีนะคะเขาเป็นคนที่นิ่งๆเรียบๆแต่ว่ามีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงแล้วก็อะไรทุกอย่างที่เธอทำเนี่ยเธอก็ตั้งใจจริงมากๆอย่างโครงการโอปอ for her เนี่ยโอปอก็รณรงค์ในเรื่องของมะเร็งเต้านมเนี่ยเต้านมอย่างจริงจังแล้วก็หาทุนบริจาคโรงพยาบาลต่างๆอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าได้เคยพูดคุยกับ แฟนคลับล่าสุดนี่เธอก็จิตตกไปนิดนึง
เออยังไงครับแม่
หลายวันเพราะว่าแฟนคลับที่รักกันให้กำลังใจกันมาตลอดเนี่ยบอกว่าคือแฟนคลับคนนี้เขาบอกเขาจะสู้สู้เพื่ออยู่รอเชียร์วันที่โอปอไปเม็กซิโกแต่เขาบอกว่าเขาจะไหวหรือเปล่าไม่รู้โอปอให้กำลังใจมาตลอดว่าต้องไหวทุกอย่างอยู่ที่ใจอาการเขาก็อ่อนๆ off ๆก็พอเชียร์ทีก็ไหวทีเนี่ยแต่ล่าสุดเธอก็เสียชีวิตเอาไม่อยู่นี่อันนี้เอาโอปอก็รู้สึกว่า โรคมะเร็งเนี่ยมันฆ่าชีวิตคนแบบว่ารวดเร็วแล้วก็ แรงอ่ะก็เลยเป็นแรงบันดาลใจที่เธอจะรณรงค์เรื่องนี้อย่างจริงจังที่สุดแล้วก็ทำมานานแล้ว